สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียดขึ้นมาทันทีนะครับโดยเฉพาะบริเวณช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
เมื่อทางทหารของไทยเนี่ยมีการประสานกับทางผู้ช่วยทูตทหารซึ่งเป็นผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวลงพื้นที่หลายจุดเลยใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม วันนี้ค่ะจริงๆแล้วตามกำหนดการเนี่ยน่าจะลงให้ครบประมาณเจ็ดจุดด้วยกัน
อืม
แต่ว่าเอาละไปได้เท่าไหนก็เท่านั้นก่อน
ครับ ช่องอานม้าที่มันมีอนุสาวรีย์ตาอมเนี่ยที่เขมรแอบเข้ามาสร้างเป็นดินแดนไทยพอเราไปถึงปั๊บปรากฏว่าอยู่ๆทหารเขมรฮะเดินเข้ามาแล้วขวางเลยไม่ให้คณะผู้ช่วยทูตทหารเป็นผู้สังเกตการชั่วคราวจากแปดประเทศสมาชิกอาเซียนเข้ามาดูตรงบริเวณจุดที่มีการตรึงกำลังกันเอาไว้แล้วดูจังหวะที่เขาโวยวายนะฮะ
ค่ะ
ผมนะผมก็ต้อง ต้องนั่นผม ผมฟังได้ต้องต้องนั่นผม นั่นนะยังขอผมขอให้ ขอให้เกียรติกัน นะเกียรติกันก็ต้องยืนตรงนี้ไม่ต้องทางนู้นเลยนะ ครับ ครับครับก่อนครับ ผมให้เกียรติไม่ต้องให้ และก็ผมเนี่ยอยู่ในตะอมแต่ไม่ให้ข้ามาถึงรูดน้ำเนี่ยเพื่อความสันติเพื่อไม่ให้เพชรตามที่พูด
ถามไปคุยกันที่นู่นอยู่
ไม่ชัดเจนเลยเป็นของใครใครก็เข้าได้นะ พื้นที่นี้มันชัดเจนยังไงนี่เป็นพื้นที่ของผมเนี่ยผมมีบ้านของประชาชนผมเนี่ยพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านของประชาชนผมเนี่ยบ้านของผมเนี่ยบ้านของประชาชนผมเนี่ย
มาลุกล้ำมาตั้งนานแล้วเราประท้วงไปแล้ว
แล้วก็พูดปราบตาเป็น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 พื้นที่นะ เราประท้วงแต่ตอนนี้แล้ว ผมชอบเพราะว่าเนี่ยบ้านของประชาชนผมก็เยอะนะ ประชาชนผมก็มามานานแล้วมามาอยู่ที่นี่รอแล้ว ผู้บัญชาการของผมไม่ให้ถึงตะอมเลยคือให้อยู่ตรงนี้ในนารุ่นรุ่นน้ำนี่ในนารุ่นน้ำนี่ได้ครับ ไม่ไม่ไม่อันนี้นี่แต่ก่อน
มาแต่ที่กัมพูชามามาดูลวดน้ำยัง
เพราะไม่มีมีการแจ้งแจ้งแจ้งเอา
ไม่ได้
ความมามาลงหน้าให้ผมดูอย่างนั้นที่เราห้ามนะครับ
ทูที่ที่ไทยนี่ห้ามเลยมาให้
แต่ว่า
ที่ทูที่กัมพูชามาดูดูลวดน้ำเนี่ยไม่ได้
มีจะ นำนำทุนมาก็ต้องแจ้งกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องแจ้งมาให้ผมรู้อันนั้นโอเคแต่นี่ไม่ไม่มีการแจ้งกันเลย
ลวดน้ำเนี่ยทำใหม่ๆเลยไม่ไม่ทำ เพิ่งทำประมาณวันที่สี่วันที่สามนี่เอง
ดูเหิมเกริมขนาดไหนห้ามไม่ให้ทหารไทยพาคณะผู้สังเกตการเข้ามาในพื้นที่ของไทย
ค่ะ อืม
แล้วเขาอ้างบอกว่า ตอนที่มีการพาทูตมาเนี่ยทำไมไม่แจ้งล่วงหน้าไม่บอกก่อนเอ้า
ค่ะ
ก็มันดินแดนไทยเราจะพาคณะทูตมาแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเขมร
อืม แต่มันจริงๆมันเป็นไปตามข้อตกลงที่คุยกันไว้นะว่าคุณพามาได้เราก็พามาได้อืม
อืม ใช่ เออ แล้วก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้เขมรก็พาทูตมาตรงนี้เลยตั้งแต่วันที่
ค่ะ ใช่
ยี่สิบเก้า สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
พอโต้กลับไปเขมรอ้างว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชมเขาบอกว่าตอนที่เขมรพาทูตทหารมาสิบสามประเทศก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ข้ามมาฝั่งไทยเลยแม่พอหนุ่มมันเขตจุดเดียวกันเลย
อืม
พอพยายามจะคลี่คลายสถานการณ์ปรากฏว่าเขายอมให้คณะทูตเข้าไปแต่ก็ยังโวยวายไม่ยอมให้สื่อเข้าไป ดูนะฮะ
ไปเลยเลยเลย
สื่อเขาไม่ให้เข้าไปนะ สื่ออยู่ตรงนี้ขอโทษนะคะเดี๋ยวขออยู่ตรงนี้
พี่กันให้หน่อยกันให้หน่อย
บอกนะ
สื่อนะคะขอขออนุญาตค่ะพี่พี่สื่อคะขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะพี่สื่อ
ข่าวของไทยเนี่ยแล้วก็พูดมานะมาทั้งเตาของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอม
ครับครับพี่ครับ
เขาอย่างนี้นะคะ
ครับครับ
แต่แต่ฝั่งไทยนี่เอากำลังมากดดันของผมอันนี้
พี่กันให้หน่อยกัน
ได้จุดไหนบ้างครับ
พี่สื่อคะขออนุญาตนะคะตรงนี้นะคะพี่สื่อขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะ
ข่าวของไทยเนี่ยแล้วก็พูดมานะมาทั้งเตาของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอมผมชัดนะผมได้ทำได้ทำได้ ผมต้องการแต่ทำได้ของผมเท่านั้น
ครับ
แต่แต่ฝั่งไทยนี่เอากำลังมากดดันของผมอันนี้
คุณผู้ชมแน่นอนทางการไทยทหารไทยใช้ความอดทนอดกลั้น เนื่องจากว่าเราอยู่ต่อหน้าคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว แปด ประเทศ สิบห้า นาย ซึ่งเขาก็ได้เห็นเห็นไหมเขาก็ได้เห็นพฤติกรรมของทหารฝั่งกัมพูชาเราอดกลั้นมากนะ
นี่ ดูดู
และแน่นอนค่ะ เราก็สื่อสารกับทางฝั่งของสื่อมวลชนด้วย ผู้กองอะตอมคนสวยเมื่อสักครู่นี้ต้องเข้ามาเคลียร์
อืม
ขนาดผู้กองอะตอมเป็นผู้หญิงนะยังไม่ยอมเลยอ่ะ
ครับ
ยังเอะอะโวยวาย อันนี้คือผู้กองอะตอมค่ะ ซึ่งกำลังพยายามจะเข้าไปห้าม แต่จ่าสิบเอกแก้วแรใช่ไหมขออนุญาตเรียกแก้วแรแล้วกันเรียกยาวเหนื่อย หลังจากนั้นค่ะคณะผู้สังเกตการณ์ก็เดินเข้าไป คือเราก็ไม่อยากมีปัญหาเนาะเข้าไปใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการเข้าไปเยี่ยมพื้นที่
ครับ
ระหว่างนั้นเอง แกไม่ยอมอีกรอบนี้แกไม่ได้มาไม่ได้มาคนเดียวและ
อืม
action แกไม่ได้มาคนเดียว แกพาเพื่อนมาด้วยอืม
อืม
เหมือนกันนี่ ทำไม่ได้ ทำไม่ถูกกันนะ
เคลียร์ให้หน่อยนะ
สื่อข่าวของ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  สื่อสื่อมวลชนข่าวออกข่าวมาผมก็ออกอ่านอ่านอ่านอักษรไทยไทยได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด ไงเนาะ เขาถ่ายภาพหมู่กันอยู่อะให้ช่วยเปิดทางให้หน่อยได้ไหมคะพี่
ครับ
เปิดทางให้
บองนี่เราเนี่ยอยู่เฮ้ย เราอยู่เฮ้ยอยู่นานแล้วครับ เมื่อวานเราก็เดินอยู่ ครับสารก็ยังก็ยังจะเนี่ยจุดเนี่ยนะวัน
เดินเดินคุยกันที่ห้าคนคนห้าคนนะ
นับร้อย
แต่ห้ามห้ามเกินห้าคน
อ๋อเที่ยวมาหรอไม่เห็นว่าอะไรเลย
สุขเส้นเนี่ย
เออวันนั้นพามาไม่เห็นว่าอะไรเลย
ตรง
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ไปเลยนู่นน่ะ คณะพูดมา
น้องน้องเฮียโมโมเจริญน้องโมบนตรอง แล้วมันมาปรับปรุงมาในพูดก็มาดู
คือเราเนี่ย
นั่นแหละพี่ก็ขอโทษพี่ขอโทษ
เราต้องให้เกียรติต้องให้เกียรติพูด
นั่นแหละผมผมก็ขอถ้าสมมติว่าผู้ของพี่เนี่ย มาเยี่ยมเนี่ยก็ต้องต้อง
ไม่ใช่ทูตของไทย
ต้อง
ไม่ใช่ของไทย
มันมันมันเรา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 ดิ
ทูตเนี่ยมาจากสิบสามประเทศเลย
มีได้ราที่มันเป็น
แล้วเขากัมพูชามามาถึงหมดไม่ไม่ได้ทำไมมาไม่ได้
จะไม่ถึงมานี่ ไม่ไม่ให้พูดมันถึงนี่เลยนะ
อ่าที่กัมพูชาทูตทูตที่กัมพูชาที่
แค่แค่ที่นู้นนะ แต่เนี่ย บางทีเนี่ยลำนองผมเนี่ย
ที่สามประเทศเหมือนกันมาเลยก็มา
มัน มันขาดรวดเลยเนี่ย
ที่ไทยมาให้มาให้ถึงหมดเลย
สมมติว่าพี่มาเอ่อ
แล้วทำไมอย่างว่า
นายคิดรู้ได้ได้ผมไม่ว่าอะไร
ทำไมมาหามหามกัมพูชาดู
ห้ามห้ามห้ามมาถึงนี่มาถึงนี่ผมก็ต้องประท้วงนะ
น้องต้องน้องต้องเข้าใจก่อน
ไปไปทางไหน วันหลังผมก็ต้องให้ผมผมไม่ไปถึงเหมือนกัน
อ่าพี่ก็เข้าใจเหมือนกัน พี่ก็เข้าใจเหมือนกันทำไมวะ
ไงเนอะ ไงเนาะพี่ก็ต้องให้ทุนผมไปถึงนู้นเหมือนกันเนี่ย
ที่สามประเทศมามากันหมดยังทำไม่ได้
ทำไม่เคารพกันนะ
งั้นไม่เป็นไร
ซื้อข่าวของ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 
กัน
ซื้อซื้อมวลชนข่าวออกข่าวมาผมก็ออกอ่านอ่านอ่านอักษรทานาไทยได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
ไงเนาะ
เขาถ่ายภาพหมู่กันอยู่ให้ช่วยเปิดทางให้หน่อยได้ไหมคะพี่
นี่แก้วแรนี่คือไม่ได้เลย
อืม
รอบสองนี่ action ชัดว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ทูตผมก็ต้องเดินไปตรงนู้นได้สิเดินไม่ได้
อืม
นี่เขตอธิปไตยของไทยข้อตกลงคือต่างคนต่างประจำการและมีคณะผู้สังเกตการที่เรายอมให้คุณเข้ามาเพราะว่าเราตกลงกันแล้วว่าจะเอาคณะผู้สังเกตการมาดูข้อเท็จจริง
ครับ อืม
ปรากฏว่าแก้วแร action เล่นใหญ่และให้เพื่อนมาถ่ายคลิปนะรอบหลังเริ่มมีเพื่อนมาถ่ายคลิปในขณะนั้นเองค่ะนักข่าวต้องอยู่แต่ภายนอกให้ความร่วมมือกับบรรดาทหารไทยอันนี้ก็ต้องยอมรับคณะทูตตัวแทนนะคะคณะผู้สังเกตการชั่วคราวอยู่ด้านใน
คุณผู้ชมคะตอนนี้คณะผู้สังเกตการชั่วคราวทั้งแปดประเทศนะคะได้ลงพื้นที่มาที่บริเวณช่องอันม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะโดยในตอนนี้ค่ะกำลังตรวจดูสภาพการความเสียหายนะคะจากการสู้รบที่บริเวณจุดนี้นะคะคุณผู้ชมในระหว่างที่ทางคณะผู้สังเกตการทั้งแปดประเทศลงพื้นที่มายังบริเวณจุดนี้นะคะก็จะมีทหารของฝ่ายทางกัมพูชาค่ะขึ้นมาโวยวายนะคะอ้างว่าทางไทยไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าให้กับทางกัมพูชาได้ ได้รับทราบนะคะว่าจะมีการนำคณะผู้สังเกตการณ์ทั้งแปดประเทศมาดูที่บริเวณจุดนี้ค่ะซึ่งก็เลยทำให้นะคะที่บริเวณจุดนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมาสักระยะหนึ่งก่อนที่ทางทหารไทยค่ะจะเข้าไปควบคุมสถานการณ์นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบางช่วงบางตอนค่ะที่เกิดการชุลมุนกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนั่นเองค่ะ
ต้องเปิดนะ
อืม
ช่วงความวุ่นวายทั้งรายการไม่จบ
ครับ
คือป่วนตลอดเวลาคุณผู้ชมระหว่างนั้นฝ่ายไทยพยายามจะชี้แจงกับคณะผู้สังเกตการชั่วคราวบอกว่าพื้นที่ที่ฝั่งกัมพูชาอ้างว่าเป็นของตัวเองเราเคยให้ใช้เป็นพื้นที่อพยพ ของสำนักข้าหลวงแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนในหลายบางช่วงบางตอนและอยู่ๆกัมพูชาก็มาสร้างเขาเรียกอะไรนะอนุสาวรีย์ตาอม
ตาอม
ตาอมเอาไว้ชั่วคราวแล้วก็
อืม
กล่าวอ้างทีนี้ที่มันน่าเกลียดมากๆก็คือระหว่างที่คณะผู้สังเกตการชั่วคราวต้องมีการถ่ายรูปหมู่ ทางฝั่งทหารกัมพูชาไม่ให้เข้าไปนะคะ เราใช้วิธีอะไรรู้ไหมกล้องไทยก็ชัดๆซูมเอา
อืม
เพราะว่าจากตรงฝั่งนั้นเนี่ยเขาพยายามกั้นแล้วก็เอะอะโวยวายตลอดเวลาเลย
ครับ แล้วอย่าลืมนะฮะว่าช่องอานม้าเนี่ยเรา ตรึงพื้นที่ได้ทั้งหมดแค่เอาดินแดนของเราคืนมาและเราขึงลวดหนามซึ่งตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่
อืม
ฝั่งทหารไทยต้องพาคณะทูตมาให้ดูว่าพอเรายึดพื้นที่ได้คืน แล้วก็ขึงลวดหนามปรากฏว่าฝั่งเขมรเนี่ยลอบเข้ามาแล้วก็มาตัดลวดหนามถ้ายังจำภาพเดิมกันได้ตัดลวดหนามแล้วก็แบกกันออกไปแล้วก็ให้เพื่อนถ่ายคลิปเอาไว้บอกเอาไปส่งนายเราก็ต้องมาวางลวดหนามกันใหม่แล้วก็ย้ำกับทาง
อืม อ่าอ่า
คณะทูตซึ่งเป็นผู้สังเกตการณ์นานาชาติเนี่ยยืนยันว่าตรงจุดนี้เป็นดินแดนของไทยและฝั่งเขมรลุกล้ำเข้ามาไม่ว่ามีการสร้างสิ่งปลูกสร้างทั้งบ้านเรือนตลาดอนุสาวรีย์เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีการปะทะกันฝั่งเขมรยิงจรวดมาตกใส่อนุสาวรีย์ตาอมพังเองแล้วก็ออกมาโวยวายแล้วก็ยังไม่ยอมให้คณะผู้สังเกตการเข้ามาดูนี่มันสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของเขมรซึ่งทางกองทัพไทยเองก็บอกว่า
อืม ค่ะ อืม
เราเนี่ยต้องคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือเอาละเราก็เข้าใจแล้ววันนี้เนี่ยยืนยันได้ว่าโอ้ทหารไทย พี่ใจเย็นมากจริงๆ
ใจเย็นเนาะโอ้โห
สุดๆอย่างกับน้ำแข็งเลยคือแล้วดูนะฮะพอใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษดูตรงจุดเกิดเหตุจุดที่มีการปะทะจุดที่เราขึงลวดหนามจุดที่เขมรล้ำเข้ามาก็เดินทางออกจากบริเวณช่องอานม้าไปจุดอื่นต่อ
ค่ะ
ตอนจังหวะที่ผู้หมวดเนี่ย ชี้แล้วก็เผชิญหน้ากับแลนะกับแก้วแลเขาทำยังไงรู้ไหม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ผู้หมวดทำยังไง
ผู้หมวดชี้แบบนี้เลย ชี้แบบนี้